สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต๋อง ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
เออ
สวัสัดี
บ
อยู่ดีไม่แห้งทุกคน
ค่ะผู้ใหญ่ต๋องนะคะ
ครับ
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะคะ
เออ
ปู่ฤาษีต๋อง
FC
หรือว่าพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
โอ้
ค่ะ
ครับ
สามซื้อบนตัว
ในหมองนี้ป่าช้าเด้
อืม
เออ
ปราสาท
เราอยู่มายี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
อืม
กำนันก็อยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี่ผู้ช่วยหยังอยู่นี่หมด
อยู่ป่าช้านี่ เออเป็นหมู่
หัวหน้าหัวหน้าพีก็อยู่นี่
หมู่บ้านผี
อ่า
เป็นหัวหน้าพีก็อยู่นี่
เป็นหัวหน้าที่ก็นี่ควรเขาจำก็อยู่นี่
อืม
อืม
เลี้ยงหมด
มาตามตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีต๋องเป็นประจำแต่งวดที่แล้วบ่ได้มา
ครับ
เป็นจังไดปู่งวดที่ผ่านมานี่เป็นจังไดฝันดี
เออฝันดีอยู่
ตีเป็นเลขถือบ่
งวดนี้ฝัน
หืมเอางวดนี้เลยติ
เออ
เอา
งวดที่แล้วที่ว่าได้
ฝัน
เก้าสอง
ต้นนั้นแม่เก่าสองอะแม่พ่อใหญ่
เออ
เอองวดที่แรกก็เก้าสอง
ตอง ครับ
คือมันสิไปนับข้องเก่ามัน
อืม โอ้บ่ได้มาเสียดาย
มันนับข้องเก่าเก่าหนึ่งได้บาทนี่
ฮะ
เก้าสองเก้าหนึ่งได้แต่เก่ามันออก
อืม
อืม
งวดที่แล้วเก้าสองบ่พ่อ
เออเก้าสอง
ไปจะไดมาจะไดเก้าสองพ่อ
โอ้ยเขาสองก็ฝันเห็นพออยู่หัวเฮา
อืม ความฝันบ่ค่ะ
เออ ความฝันเก้าสองอัน
ค่ะ
ฝันว่าได้เผาพออยู่หัวนี่สองเทีย
อืม
ค่ะ
เออพอภูมิพลเฮาเนี่ย
ครับ
เอ้าเผาไปแล้วทำไมที่ได้เผาอีกเห็นไหมที
ค่ะ
ราชการที่เก่าเฮานี่นะ
เออราชการที่เก่า
โอ้ฝันว่าได้ไปเผาเพิ่น
เออได้ไปเผาเพิ่น
อ้อ
บาทนี่ก็งวดหลังอะมัน ได้เก้าหนึ่งเก้าสองอ่ะล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
บัดงวดหลังมาบัดออกเก้าหนึ่งจังเสีย
อืม
อืม มันมักสิออกถ้าฝันแบบนี้เนาะ
เออ
เอาผ่านไป
มัก
งวดที่แล้วบ่ได้มา
งวดที่แล้วบ่
อืม
เอางวดนี้ฝัน
ได้ฮอดทายพี่น้อง
ฝันเราไปงวดนี้
วันนี้ก็ฝัน ว่าหมากินหลานย่างแต่กระดูกสิไปเอาหลานไปเห็นแต่กระดูกกองอ้อยเหาะ
มาแบบไหน
หมากินหลาน
หมาหมาเจ้าของนี่ละ
กินหลาน
เออย่างแต่กระดูกกองอ้อยเหาะว่ะ
ฝันว่าหมากินคน
เออ
อืม
หลานน่ะหลานไม่ยิง
หลานสาว
โอ้หลานไม่ยิง
เออก็เลยตีสี่ศูนย์
โอ้หลานสาวจะขวบค่ะจะขวบ
อืม
มันนี่ได้ขวบนี่คือสองนี่ละอยู่ระยะนี่ละ
โอ้หลาน
อืม
เอา
ฝันซ้ำนี่บ่ฝัน
เออ บาทนี่ก็ฝันเห็นกับแกสองหัว มีหกขา
เอา
หืม
เออเต็กหกสองบัดน
กับแก่สองหัว
อืมหกสอง
กับแก่สองหัวหกขา
เออ
เลยตีเป็นหกสอง
หางเดียว
ฮะ
มีอยู่หางเดียว
มีหางเดียว
หางเดียว
เออ
ฝันเห็นกับแก้
สองหัวหกขา
เออ เออสองหัวหกขา
หางเดียว
อืม หางเดียว
สองหัวหกขา
จังได้ละบาด
กันตีหยานั่นก็
หางเดียว
อ๋อก็
สองหกหนึ่งมาสั่นตัว
นั่นแหละ
สองหกกันแล้ว
อ๋อ
เราตีสองหก
ที่สองหกกันแล้วมันสองหัวอันนี้ที่หัว
ตีตัวใดพ่อ
ตีหกสองว่ะ
ตีหกสอง
เออ
อันหางเดียวว่าตีใช้น้ำด้วยนี่
ฮะโอ้หางเดียวบ่ตีมันก็หกหนึ่งสติ
นั่นแล้ว
เออ
หนึ่งหก
อ๋อ
สองหก
อืม
สองหกหนึ่งไปเสร็จแล้ว
เออสองหกหนึ่งไปสามโตหลุด
สองหกหนึ่งหนึ่งหกสองได้อยังบ่พ่อ
เออ
เออ เป็นเป็นเลขสามโต
ค่ะ
อันอันสองตัวนั่นเป็นฝันเห็นหมากินหลาน
เออ
หมากินคน
หมากินคนว่าที่มาเอาหลานมาเดินแต่กระดูกกองเอาเนี่ยตาย
หลานนี่เป็นผู้หญิงเราเลยตีเป็นสี่
เออ ตีเป็นสี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เอาเขียนพิมพ์เลยลงพิมพ์จะได้โชว์ให้ FC ดูนะครับเพราะงั้นตองนี่เราฝันแม่นเด้อหลังเทียบบ่แม่นความฝันเด้เราเหลียวขึ้น
ได้เท่านั้นละ โอ้ยแตะกี้เขาก็ว่าเขาที่มาให้ตลอดปี
อืม
มีโชคตลอดปีมันก็ได้มาจนตลอดปีของเขาอีหลีอ่ะ
อืมอันผีเชี่ยวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มือหนึ่งมาไม่ยิ่ง
โอ้มาอยู่บ่
มา โอ้ยมาหาแต่ตนเราพอเห็นแต่เสียพออยู่กันนะว่า
อืม
อืม
มาจะไหนแล้วว่าซั่นดอกอันผู้อันเขามาเอาเลขก็ได้หลายก็เลยบ่ได้ถามเรื่องเลขกันนะ
อืม
เลยเว้ากันไปกันมาก็เลยย่างนี้ไปนี่มันก็แล้วเลย
มาหาซื่อๆบ่ได้เลขตัวนี้
เออ
อันเซี่ยวอันนั่นนี่อันบ
ไม่ยิ่ง
บักกิมมี่อิหยังว่านั่นไหม
แล้วนั่นหมอนั่นมิตรที่เลวะ
มีซีดีเลย
เออ
บ่แม่นกลับไปอิสราเอลหรอว่าไปลบหรอวะจิมมี่ไหม
ย่านมันไปพุ่นละ
เอาพ่อใหญ่ตองมีตัวไหนนะครับ
โอ้ย
นี่เท่านี้แล้วได้เท่านี้
ตัวไหนครับ
ได้เท่านี้แล้วตีให้เท่านี้
เออ
มีมีสี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองแม่นบ่
เออ เออหกหนึ่งหกสอง
ถือว่านี่
เออ เออสี่ศูนย์
อืม
เออสี่ศูนย์ศูนย์สี่ไปสั่นละ
สี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองเนาะ
อ่ะไปกลับเอา
เออ
สามโตมีบ่ครับพ่อ
เออสามตัวนั่น
สามตัวตัวเดียวนะ
สามตัวกับหนึ่งหกสองไอ้สองหก
เอาละแม่นไอ้กับแก้
เออกับแก่
อืม
กับแกะ
กับแก้
กับแก้
เอ้าแก้เกตได้ด้วยเนาะ
สองหัวหกขา
ฮะ
สองหัวหกขาแล้วว่ะ
กับแก้กันตีเป็นเจ็ดนี่แหล้ว
อืม
เจ็ดสองหกเนาะ
อืมเอา
ถูกต้อง
เอา
ลองไปเบิ้ง
อืม
ตีให้เราเลยตีเห็น
เออ
เอากับแก้เนาะ
เออ
เอา
เจ็ดสองหกครับอาจารย์
เอาเขียนไปเลย
ตัวเดียวพอ
เออเท่านั้นจบ
ตอนนั้นจบแล้วว่า
จบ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 
เออ อืมเอาเห็นยังน้องบ่เห็นเนาะ
อ่าเขียนอ่ะเดี๋ยวอย่าเฝ้า
เอาให้เราให้ไปเลย
เรา เราที่เขียนลงดินที
เออให้เราเขียนลงไป
อืมบ่เขียนก็ได้เนาะ
อืม อีพ่อเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้องเอาเบิ่งก็ดู
เอาเอาเขียนให้เราเขียนให้เราหน่อยกำลังกวดแล้วบาดนี้
เออ
กวดแล้วกวดแล้วพี่น้อง
อยู่ดีๆเพิ่นก็กวาดพี่น้องเบิ่งก็ดูพ่อเพิ่น
อืม มันหกแล้ววะเราเคยกวดเนาะ
มันหกบ่
อืม
อืม
หก
มันบ่
ว่า
มันหกมันหก
มันบ่แปลนเนาะ
นี่แต่เก่าเราเขียนลงดินให้นี่
อืม
บ่มีพลาดเด้
อืม
นี่เขียนแล้วพี่น้องเขียนแล้ว
เอา
ตัวใดเนาะบาด
แต่ลืมมาเด่นเอาหนังสือมา
นั่น
อ๋
นั่น
อืม
เขียนสามตัว
เอา
เจ็ดสองหกนี่
เดี๋ยวเราจะเขียนให้
อืม
นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ทีมงานเราเขียนแล้วๆทั้งคุณ
อืม
เอาแล้ว
อันนี้เราเขียนลงดิน
อืม
เฮ้ย
ชัดบ่ล่ะนั่น
เจ็ดสอง
อืม
อืมนี่หก
อืม
หก
อ๋อ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
เจ็ดสอง หกนะคะ
เอาเอาหมอง
เจ็ด
FC
ใดเนอกบัน
สองหก
พ่อเขียนให้เจ็ดสองหก
อืม
นี่เขียนกับบัน
เออไม่ชัดเลย
โอ้สี่
อืม
สี่ศูนย์
ศูนย์
สี่ศูนย์
มาไกลจะไว้บาทมันกินเนาะ
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่ศูนย์
เอาไกลไปเรื่อยแล้วครับเอา
มันตัวน้อยเนาะ
อืม
ตัวน้อย
เจ็ดสองหกสี่ศูนย์
อืมมันตัวน้อยมันก็กินที่เนี่ยที่หลายอยู่นะ
อยู่
อืม
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ FC
นี่ครับบัดหก
หกหนึ่ง
หนึ่ง
ตามไปตามไป
ตามเบิ่งตามเบิ่ง
อืมเอา
เอา
เอาเขียนลงดินดอก
เอาให้คักๆโลด
เขียนลงดินดอก มันแน่น มันขังแล้ววะ
มันจังขังสอง
หกสอง
สอง
นั่นบ่
อืม
หกสอง
หกสอง
หกหก
สอง
หกหนึ่งหกสอง
สองสิ เอาเอาไหมเอาไหมไหม
เอาไหมเอาไหมเอา
เอาไหมเอาไหม
อืมมันจะออกไป
อันนี้คือ
เอาเอาให้เน้นๆเลยเน้นๆเลยหก
หก
โอ้กระดานดำเนี่ยมันคือจะแผ่น
อืม
กระดานดำ
นี้เนาะแบบนี้เนาะสองที
กระดานด
หก
หกสอง
สองโอ้ยคันเบิ่งยังสี่มันก็บ่ค่อยชัดแล้วเนาะเอาเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไม่ชัดๆ
ำฮะมาที่ มาโชว์มาโชว์ มาโชว์
เอาอีหยังอ่ะ
อื้อเอามือเขียนซ้ำอีก
ย่ำย่ำ
อ่า
ย่ำ
เราว่าว่าบ่ชัด
ย่ำ
มัน
เราเขียน
ตัวนี้
บ่คัก
เออ
ให้เบิ่งไหม
โอ
เออ นี่โอ้
เออ
้
มือของมันคักแห้งไปตัวนี้
เออ
เอา
อีหยังอ่ะ
หก หนึ่งแล้วนั่น
หนึ่ง
หก
หก
หนึ่งหกสองอันนั้นมันยังสี่ศูนย์
ศูนย์สี่
อืมเขียนกลับไป
สี่
สี่
เขียนกลับหลังเอา
ศูนย์
ศูนย์นะครับ
นี่
เสียงกำลังเตะ
เป็นว่าหายไปกลับนะครับ
อันนั้นอันสามตัวแล้วบาทนี่
สามตัวเอา
ที่แรกไปหน้านะครับ กลับหลังนะครับเนี่ย
หกสองเจ็ดโอ้
อ่านเจ็ดสองหกสี่
เอา
เอา
ศูนย์หกหนึ่งหกสองแค่นั้น
เจ็ด สอง หก
พูนทีมงานเขาเขียนไปแล้ว
สี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองเอาเอาพ่อใหญ่ตองพุ่นเนอะ
เดี๋ยวให้เบิ้งชัดๆพ่อใหญ่ตองถือโชว์ให้แน่ครับ
ถือให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น
เจ็ดสองหกนะคะ
เอานี่
อืม
ของแท้น่ะเอา
FC
เพี้ยของแท้
นะ
มาเอาเป่ากระถา
ของแท้อยู่นี่
เป๊ะเป๊ะ
ใส่ในพ่อใหญ่ตอง
เออ
เอาเป๊ะเป๊ะเด้อ
เอาเป๊ะเป๊ะ
อืม
บ้านอืม
ตัวเป๊ะเป๊ะเลย ออกแท้
นี่ละนี่ ในความฝันนี่งวดนี่ละ
อืม
ตัวนี้มาพ่อ
เออสนี่ละนี่ มีสนี่
หายเท่านี้บ่
มี
เออ
มีตัวใดเนี่ยพ่อ
อืม
เจ็ดสองหก
เออเจ็ดสองหกสี่ศูนย์หกหนึ่งหกสอง
อืม
ค่ะ
เอานี่ เอาแคปพี่น้อง
นะเบิ่งนี่นั่น
ชัดเจนนะพอเนาะ
อ่าครับ
นั่น
อืม
อ่ะคุณตาตอง
ดูดจักหน่อยหนึ่งครับทั้งนี้
แคปหน้าจอนะคะ FC เฮงเฮงปังปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่ต๋องนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ด
ฤาษี
สองหกเลขสามตัว
ฤาษีต๋อง
ต๋องหรือว่าผู้เท่า
ฤาษีตองเฝ้าป่าช้า
เฝ้าป่าช้า
ผู้เฒ่า
นี่ครับ
อ้าวหันมาทางนี้หน่อย
ตองเฝ้าป่าช้านะคะ FC
อ้าว
เออ ชัดเจนชัดเจน
เจ็ดสองหกสี่ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกสองหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องมันหมานทุกคนค่ะ
สาธุ สาธ
สาธุคุ ่ะ
งวดที่แล้วเก้าสองเต็มๆนะครับงวด
ครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ที่แล้วไม่ได้มาตามงวดนี้ได้
ขอบคุณพ่อใหญ่ตองมาก
โอ้
โอ้ชัดเจนเลย
อิหยังอ่ะ
โอ้น้า
บาทนี่
ไงเถอะเนาะ
บานี่
เจ็ด
ฤาษีตองเฝ้าป่าช้า
ตัวบักใหญ่เลย
ปู่ฤาษีตองนะคะ FC
อืม เขียนลงดิน ย้ำไหนออกย้ำนั่นนะครับพี่น้อง
สอง
เขียนย่ำใดออกย่ำนั่นนะคะ
เลขหยังเลขสองบ่น่ะ
อืม
เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ด
สอง
โอ
สอง
้
สามโต้ต้น
โอ้หก
ปากกาไหมเนี่ยดีเถอะ
หก
กาไง
เจ็ดสองหกเลขสองโต้ด้วยครับ
เจ็ดสองหก
เจ็ด
สองตัว
ได้แต่
สองหก
บานี่ครับ
ปากกามใหญ่เนาะ
เออ
ฮะ
สอง
สองหก
ปากกาคือคักแท้
ตัวเขียนเขียนตรงไหนครับสองตัว
ฮะ
สองตัวที่นี่
สองโต้
เอา
เอาลงใต้บ่ฮะ
โอ้โอ้เราฉีดเอาลงใต้แล้ว
โอ้เสียลงใต้
เอาตอน
วะ
เอา
หนึ่งก็ได้
ฮะ
เอา
ตอนนี้
อืม
เอาเอาเอาเราเขียนใส่กระเขียน
เอานั่นละเออ นี่ไง
นี่ยังก็สี่ศูนย์
อ้าว
อืม
โอ้
อืม ตัวได้พ่อ
ตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ดสองหก
ฮึบ
หยุด
กับ
อืม
เลข
ฮึ
สี
สี่เด้อ
บ
สี่
พี่น้อง่เลขสี่
ฮึบ
บาน
โอ้
เอา
ศ
โอ้
ศูนย์
ูนย์
เอาคอแห้งๆ
ชัดเจนนะ
ชัด
อะตี
ครับอันนี้
เลย
ไว้เลยพ่อใหญ่
เอาเลยนี่
ตีไว้ตีไว้ตีไว้
ฮะ
เอา
ตีแห้งๆเลย ให้อยู่ไว้
สี่ศูนย์นี่
อ่า
สี่ศูนย์เรามาเก่ง
หกสองเอามักทั้งนี่ละนี่
ฮะ
มักตัวใดพ่อ
ตัวไหน
สี่ศูนย์นี่ก็มักคือกัน
สี่ศูนย์
อ่า
สี่ศูนย์
อ่ะอันนี้ก็มัก
ตัวไหนน่ะตัวนั้นน่ะ
เออ
เจ็ด
เออ
สองหก
นี่
ไหนตัวไหน
เจ็ดสองหกกับสี่ศูนย์พี่น้องชัดเจนแล้ว
เจ็ดสองหกแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ FC
เห็นบ่ เจ็ด สองหก
ครับ
เจ็ดสองหก
แล้วก็
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เจ็ดสองหก
เห็นบ่พี่ตอง
เออ ได้เท่านี้ละ
โอ้เอาทอนบอกให้ยายตอง
แล้วก็สี่ศ
เอาหน่อยูเตี่ย
นย์
เอา
สี่
โอ้
เอา
ศูนย์
เมีย
สกัด
เอา
นเธอรถ
เลยเลย
เจ็ดสอง
นี่
ออกโอ้
หก
ออกออก
ออกออกแล้ววะ
เอาเลย
ออกออกออก
ออกออกอยู่อยู่
อันนี้ล่างอันนี้
ออกออก
ฮะ
บน
โอ้
หืม
เจ็ดสองหกบน
เจ็ดสองหกบน
เออบน
ล่างสี่ศูนย์
เออ ล่างสี่ศูนย์
ครับครับครับพ่อใหญ่ตอง
เอา
เออ
เขียนลงดินบางนี่ละ
มองนี้เลย
เออมองนี้แล้วว่า
เออเดินนี่ละ
เอามาตามให้เราเด้อครับ มาตามให้เราเด้อพี่น้อง
สามสองเก้า
มาตามให้แล้วเด้อค่ะ FC นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ329นะพี่น้องเนาะ
ตามให้แล้วนะครั บ
สามสองเก้าจะเขียนยังไงมาเขียนให้บอกกันหน่อยเขียนว่านี่
มี FC ถูกนะคะท่านผู้ชมวันนี้พ่อใหญ่ตองนะคะเขียนตัวเลขให้นะคะ
วันนี้เราเขียนยาวๆตัวยาวๆดิ เออ
งวดที่แล้วผมเขียนจังซี่โอ้งวดที่
เอองวดที่แล้วเอองวดที่แล้ว
726 นะคะ
แล้วเขียนจังซี่บ่
แม่นี่งวดที่แล้ว
726 นะคะ
อ๋อ
แล้วก็
นี่งวดที่แล้วนี่
โอ้งวดที่แล้วเขียนจังซี่
40
นี่งวดที่แล้วเด้อนี่
สามอะไรยังนี่สามสอง
อืม
เก้า
329
นี
โอ้งวดที่แล้วเขียน่จังซี่เลย
งวดที่แล้ว
แม่นนี่งวดที่แล้วนี่
แตกสามตัว
งวดแตกสามโตครับ
สามสองเก้านะคะ FC
แต่งวดนี้นะครับก็คือเจ็ดสองหกแล้วก็
งวดที่แล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ